คือเกมเนี้ยฟอร์เรนก็คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่ได้เล่นน่ะเอาจริงนะเกมเนี้ยอันนี้พูดกันตรงๆนะ ถ้าอยู่ต่อหน้าถ้าอยู่ต่อหน้ามาจ้าและเกมเนี้ยมาจ้าหัวร้อนด้วยบอกเลยว่าฟอร์เรนไม่ได้เล่นอันนี้พูดกันตรงๆเลย
กดดันเลยกูโดนฟอร์เรนเฟิร์สบัตได้เลย
ไม่ไม่ต้นไอ้ไหวไหวเวลหนึ่งเวลหนึ่งก็ไหวแล้ว สบายสบาย ปึ๊บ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  ไอ้เล่นได้นะกบเล่นเล่นได้นะไอ้มันฟิกว่ะ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ย Tulen แรงขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อมาหลอดหน้าจอกันนี่มั้งก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรทราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เริ่มต้นบนสองวะบนสอง บายมา
ไม่เยี่ยมันตีมันตีกูยับเลย
อะไรบายมาเอ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไปไอ้บายเล่นเหรอบายเล่นเหรอเล่นเล่นได้นะเล่นได้นะ
ไปมา เล่นดิไปเล่นดิสวยสวยเต้ยสวยไป
หมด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 
หมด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 
หมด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 
เต้ยไปสวย
หมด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 
นี่ไงพี่รอไง
ใช่พี่ต้นล่อพี่ต้นล่อล่อเลยล่อเลย
พี่รอให้ พอเล่นหนูไม่ชอบเลยว่ะเล่นกับออฟเลนที่มันแบบตุ๊ดๆอะ
ทำไมอ่ะ ไม่ไบมันมาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
โหเมื่อกี้พอเลนจะตายอยู่แล้วเออพอเลนจะตายอยู่แล้ว
บอกแล้วว่าฟอร์เรนมาสู้พี่ต้นไม่ได้เลยเอาจริงอะถ้าแบบหนึ่งหนึ่งอะ
โหไบร์ทมาสองก็เลยแบบ
สู้ไม่ได้เลยเอาจริง
ไม่ไหวเองพี่ไม่ไหว
แต่ไบมันมาไงทำไมไบมันเริ่มแดงวะอ่ะเรียบร้อยล่างอ่ะยังไง ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ บีมไอ้เหี้ยว โอ้โดนกัน ต้นเล่นบนเล่นบนได้ยาวนะเพราะมันอยู่ล่างกันสี่ตัว เออมาจ้านี่โซโล่ได้หมดนะไม่ว่าจะดาร์กไม่ว่าจะป้อมเนี่ยโซโล่ได้หมดเลย เนี่ยเจมเจมไม่ทำตัวมาเก่งเกินอ่ะไอ้ตายตายนะ วืดป่ะวืดป่ะไอ้ตีโดนอ่ะตีโดนอ่ะต้องลิงก์ได้ป่ะลิงก์ได้ป่ะ
ยิงหมดไปละ สวยเต้ยตาย
ตาย
เกิน
ไอ้เยอะเยอะอ่ะเยอะอ่ะเยอะอ่ะ ไอ้หนีนะต้องหนีนะเยอะนะเยอะนะโอเคสวยอยู่เพื่อนรอดบายมาบายมาไอ้กบตายชิบหายละ ยังไงไอ้อุ้ยแล้วรอดวะมาหลอดมาหลอดไม่มีโดดมาหลอดไม่มีโดดบายมีติบายมีติ บายลีเลียน่ามีตินะไอ้เหี้ยลูกสองสยองกึ๋ม ไอ้ไง เอ้ยแล้วเอ้ยเหมือนไบจะสวนว่ะพี่ต้นเล่นได้นะ ไอ้เหี้ยเยอะเกินว่ะ
อะไรอ่ะมันจะได้ไหม อ่ะเฮ้ยสวยแล้ว
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยไปกูไม่กลัว
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไม่ตายอ่ะเอ้ยดูเลือดดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหวนะเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว ตาย
เจ็บจีจังวะ
เหี้ยน่ากลัว ใจเย็นนะระวังนะระวังนะ
กูเล่นกับกูเนี่ย
เฮ้ยอะไรน่ะเอ้ย
ไม่ทำอะไรเลยก็เล่นกับกู
เรียบร
เฮ้ย้
อย เรียบร้อยนะ
ไม่เอาละ ทำสถานะปะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมคนไปออฟกันเยอะจังวะ
มาทำอะไรกันข้างบนวะ เออไอ้เหี้ย
โอ้เล่นล่างแบบเงียบกริบเลยอ่ะ เอ้ยสวยสวยสวย ไอ้ไอ้ซาจวดมันไปแล้วนะ
กูกะแต่กูจะเล่นกับฟอร์เรนจีจีนะครับ
ซาจวดมันไปแล้วนะ เพื่อนโดน
ตัวโดนเรียบร้อย
ตายไปนะโอ้โหเรียบร้อย
กินขี้
โอ้กูบูรูเลย ไอ้เล่นได้นะ หมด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 
ไป ไปตัวแบบ
หมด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 ตัวเนี่ยอย่าตื่นตัวครับอย่าเอ้ยไบมาไบมาเล่นเล่นต่อได้เล่นต่อได้ บุ้มหัวแตก หัวแตกเลย เรียบร้อย หัวแตกเลยหัวแตกเลย โอ้ยแล้วฟอร์เรนกับมาจ้าตังสูสีอยู่แล้วจังหวะนี้แล้วเหมือนฟอร์เรนจะลำแล้วมาจ้าจะกดตีทันหรือเปล่าแล้วมาจ้ายกหลบโอ้โหมาจ้าไม่มีตีแล้วมาจ้ายกหลบโอ้ยยังไงวะน่ะเฮ้ย
หายแล้วที่หายแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยเชื่อไม่โดนเกือบตายแล้วกู
เอาเลยแล้วไม่มีตีด้วยนะโอ้แต่รอดเอ้ยรอดได้ไงวะ โอ้ฟอร์เรนไปจิ้มทีเดียวอ่ะ
เกือบแล้ว
กำลังไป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 
ไปไหนวะ
ทำไมมัน เยอะจังวะ
ไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
กำลังไปนะกำลังไปนะไอ้มี
กูกลัวว่ะเต้ย
มีใครโลบ้างมีใครโลบ้าง
เจ็บเลย
เล่นได้นะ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  โอเคสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ลิเลียหายอะลิเลียหาย
เรียนหนีไปแล้ว
ลิเลียหนีบละ โอเค เกมนี้ขออนุญาตไม่ออกตัดเลือดครับขออนุญาตเห็นแก่ตัวนะขออนุญาตเป็นเมดเห็นแก่ตัวนะครับ เอากลางได้ปะ
ได้ไหมกลางกับพี่ขึ้นไปบนกันนะ
โอเคได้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 ไอ้ฟอร์เรนมันมาแล้วอะ
ฟอร์เรนฟอร์เรนลงนะ
ตายตายตายฟอร์เรนตายฟอร์เรนตาย
ร้อย
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมดเอ้ยนี่เฟนิกมาเฟนิกมาเฟนิกมา
ตัวแบกกำลังไปตัวแบกกำลังไปใจเย็น
มามาต้นมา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 เอากลางนะเอากลางนะ โอ้ยเหี้ยคลิปตายไวจัด เอ้ยสจวจะตายสจวจะตายถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยติดคิวไปแล้ว
เจ๊ไวอยู่ไวอยู่ ไอ้ตายตายตายหมดตายหมด ฟิกโยกฟิกโยกฟิกโยก โอเคออกออกได้ออกได้ ตาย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 หมดตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมดตายหมด ขอขออนุญาตแอคนะขออนุญาตขออนุญาตแอคเลย เฮ้ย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 เวอร์ปะเวอร์ปะ เฮ้ยอะไรไบเวอร์อะเรียบร้อย shutdown ตายตายหมด โอ้ยเฮียกูไม่น่าเล่นเยอะเลย โอเคเอ็นเอ็นดอเล่นดิเอ็นดอเล่นดิ ไหวอยู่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  เฮ้ย เอาล่างได้ไหมได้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 ดิได้มีตัวใหญ่อยู่ โอเคสวยเพื่อนสวยนะสวยนะ ยังไงครับยังไงครับยังเล่นเชิงอยู่ โอ้โหเฟนิกซ์ถือกับกลัวเอาดิ
กลัวไม่เข้าข้าง
ระวังระวังระวังมาหลอดโดดนะ โอ้โหไม่ตายว่ะ โอ้เหลือติ่งเดียว โอ้เหลือจะเชื่อเลย
มาดิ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 ได้อยู่
เอออะไรเป็นต้นเทศวะเอ้ยกำลังไปไม่ต้องกำลังไปกำลังไปกำลังเอ้ยไหวปะ หมดว่ะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
แน่แน่แน่ ตัวเรียนไม่ออกกันเวทเลย
ฟอร์เรมันติ่มไง โอ้โหเพื่อนเอ้ยโทษเลยเพื่อน ตายตายตายหมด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 เอ้ยถอยนะถอยนะขอยาลีนะขอยาลีนะขอยาลีนะเลือดไม่พอนะขอยาเลยขอยาเลย ฝั่งตรงข้ามโอ้ยไม่มีใครออกกันเวทเลยวะ เจอเจอกูแน่ อย่างนี้ไอ้อย่างนี้กระทากระทาเจาะเกาะก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วดิ ต้นจะไป solo dark ว่ะแล้วเหมือนเพื่อนจะโดนหรือเปล่า แล้วยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเต้ยเต้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ต้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้โดนตันอ่ะโดนตันอ่ะไอ้โดนตันอ่ะ
แต่นะแต่นะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกู skill หนึ่งผิด
เอาแล้ว
เอาเอาเรียบร้อยสวย
เอาเรียบร้อยดิ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ไอ้หมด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 ได้อยู่ได้อยู่
ไม่กลัวหนูเนี่ยทำไมวะ ไอ้ skill skill หนึ่งเลยบอยเว้ย
เอาแล
skill หนึ่งไปมาก่อน
้วพี่ต้นอย่าอย่าโลกอย่าโลกต้นอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกเก็บ
ไปจ้าเอ๋ใช่
อย่าโลกพี่ต้นอย่าโลกใจเย็นใจเย็น
ไปจ้าเอ๋มาหลอดเลยอะ
โอ้โหแล้วแบบมาแล้วมันมันมากันพอดีอ่ะ
เออไปจ้าเอ๋เลยอ่ะ
โอ้โห โหดหูนะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตขออนุญาตหนีเลยขออนุญาตหนี
ว่าบ่าว่าพอเรียนตะกอนมันก็ เหมือนกันนะ
เอาดักไหมอ่ะ
แต่มันก็มันก็เล่นได้นะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่โซโล่เอง
ได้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 
มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้
ไม่ไม่เกิดแล้วไม่เกิดแล้วเพื่อนอยู่ไม่ไม่เกิดละ เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
โอเคแล้วไป โอ้โหเมื่อกี้จะ skill หนึ่งไปข้างหลัง dark ไงการมันตี หลุด หลุดไปหน่อย
เป็นการแบบว่าช็อตช็อตช็อตที่เผลอไง
เผลอเราเลย
เออ เอ้ยสวยจัดเอ้ยทำไมมาหลอดมันตายเร็วจังวะอ๋อมันบางนี่หว่า
นี่ไหนดาบแดงมันเพิ่งมีดาบแดงชิ้นเดียวเอง
ปกติมันก็ต้องออกหลังๆอะดาบแดงอะ ไอ้เชี่ยแล้วกูจะตาย เอาป้อมก่อนนะป้อมก่อนนะ เลือดไม่พอแล้วอะกลับกลับก่อนกลับก่อน ระวังระวังใบนี่นะ ชิบหายละ ได้ปะได้ปะ ตูมตาย
ง่าย
เอ้ยอะไรอะใบเอ้ย ชิบหายละชิบหายละ แล้วเพื่อนเหมือนจะเล่นต่อต้องมีติปะแล้วโดนตันปะไอ้เราออกได้ปะเฮ้ยแล้วไงเอ้ยเหลือเหลือนิดเดียว
โอ้ยเหี้ย ดีมาไม่ต่อ
โอ้โหเหี้ยเกือบแห้งแล้ว
เกือบเลยเกือบ
ดักได้ดักได้ดักได้
ไปไปไป รอรอไปรอ
โอเคสวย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 ได้หมดได้หมด
สวย
โอเค ได้ใบปะเอากลางได้นะ ชิบหายแล้วกบกูไว้นี่วะ แล้วไง เฮียเรียบร้อยกบตาย แต่ได้กลางละ ไม่เป็นไรมีต้นเป็นตัวรออยู่ โอ้ยมันโดดนะมันโดดนะเอ้ยเรียบร้อยจบบ้านอะไรอ่ะใครตีอ่ะ เรียบร้อย
นะตีป้อม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่ขอไปซักผ้าตักผ้าก่อน
ได้ได้เดี๋ยวบ๊ายบายเล่นกันใหม่
โอเค
โอเคโอ้โห
ยังเมื่อเช้าจะซักแม่งฝนตกอีก
เออเดี๋ยวนี้แม่งตกบ่อย
ต้องไว้ไม่นู่น
ไอ้ไม่รู้มันนี่อยู่นะมันเป็นภูเขาด้วยนะ
ผ้าเก่า
มันเลยแบบสูงอะไรเงี้ย
เออผ้าเก่าก็ยังไม่แห้งเลยแม่งตกมาอีกแล้ว
ไม่แล้วมันตกแรงไหมแบบกระหน่ำเลยปะ
ว่ามันจ้านะ ไม่ไม่ไม่มันตกแบบตกเรื่อยๆอะตกทั้งวันอะ
อ๋อนึกว่าแบบตกมาแบบเป็นแบบ แบบยังไงน้ำท่วมอะอะไรเงี้ย
เอาอีกแล้วเหรอแต่อาจจะต้องแบนเกมหน้าอาจจะต้องแบน Tulen นะ
ต้นบอกแล้วว่าทุทุเรนอะ
เพราะว่าทูเลนเล่นคนเล่นแล้วต้องแอค
ต้อง act เลยต้องเล่น Tulen ต้อง act เลยต้องมี skin ด้วย skin ต้องมีเอฟเฟกต์ skin ไหนก็ต้องมีเอฟเฟกต์แล้วต้อง act ด้วย
เออ ถ้ามันมีเอฟเฟกต์มันไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้โอ้ยิ่งโกดโจนี้ยิ่งเบียวเลยเลื้อนเลย
ทูเลนอะ
เลื้อนเลยแบบเบียวเลย
เออ คือโกโจที่แอคที่สุด
ใช่คือแบบเดินเดิน act เลยอะเดิน act เลยอะจริง
ไม่ได้นะเกมหน้าอาจจะต้องแบนแล้ว
เอาละ
แล้วก็ทาชิอาจจะต้องแบน
ฮาชิแบนตัวเล่น
เพราะว่า
ตัวเล่นแบน
คนเล่นมันจะเบียวจะเบียวเกิน
โอ้แล้วเกมนี้มาจ้าวะเอาจัดอะ โอ้โหโดนนัว
มาจากเล่น